เฮ้โลสบายดีทานผู้สมยินดีทานผู้ส้มเขาสู่บ่าวลาวเท็กสัส์เด้อทานผู้สมมันในเมา่เปิดคลิปอยู่นี่ปลาทานผู้สมนันมะกลงนะมาเปิดคลิปอยู่นี่ยปลาทานผู้สมออกมาย่างมือผ้าทานผนนานะนู้าาผสม,ออม,ม,าาสมเขาป่าอามายางปลาธรรมศาสตร์ก็หอกว่าโอ้ มีกระหอกให้ทำสกระหอกระหอกเห็นกระหอกทำสงจุ๊บจุ๊บโอ้มัดม่เลยมาทำน้ำไหมมันด่นดเติร์นไม่ใช่เ่ะว้าวว้ไอไอไอก็ดดไอก็ดดไอก็ดดว้าวกฟสฮะกระหอกแดนดตนม่ทำมามทางเขาป่า อยู่บ้านมาลา่าแบบนี้แหละงามแรงไม่คนออกมา,ายังหลายนี่ก็หอกระแตกูคนกับมาหลาทำผสม นีส้าอย่าเขากำลังวอร์มอัพเากำลังวอร์มอัพมี้องหนาให้ทำ้ม้องนาดอนี้ก็มีโอ้มีรถแรง,งมาว้า น่แรังเขาว่ายังหอดีเฮ้ยแล้วทีมาจอดจะพีะออ่วะือแปลกแท้มันน่าลงทางแย่จะไปได้มันมันทางเขาให้เขามาเอ้าสบายดีไหนบ้างสบายดีนวดติ้นน,น้ำได้ดีดีสบายนะสบายดีพี่เนาะเออก็อวักะนะวักกับน้องมะยางมะยางขับปลาบัามเห็นยังกะสิไายนั่นแหละเห็นกระหอ,อกอีกตัวหนึง่งบ่เห็นหมูปา่ามั้ง บ่เห็นต <Yeah>. ัวเมโลเนาะอเมโลมันมาขุดอยู่สายเนี่ยนี่ตัวเมโรผู้สาวหน่อยยังเห็นผู้สาวหน่อยว่าทำสมผู้สาวใหญ่แตกต่าผู้สาวใหญ่สบายดีแล้วไปแหละไมันจะผู้สาวหน่อยผู้สาวเขาคนคนแม็กได้ทำสมขับรถผู้สาวแม็กล่มกัน ตาหน่อยๆงามๆงามได้มแม็กอหน่อยๆ,อยๆปลากับธรรมาศาสตร์กันแหละปลาธรรมศาสตร์ท่อนทางกับแบบมีฝุ่นเขาเอาใบใหม่นี่ได้เอาเปอะใหม่ถิ่มลงใส่สนุกไปนะ นกนูเบาหอกร้ายน้ำมานี่ไม่นุก<า>เห็นยังกระถายมานี่ถือกล่อ,อโงโกโพยางมาออกออกออกาลัางกาย็ไม่ค่ไม่คนมาหย่างหลายคนเนี่ย<อ> กิ่งงามันร้ายตัวนมะันเสียหอตะรูใบ้ม้ร่นไนถามมาส้มจะน้อยต้นใหม่กับเปลี่ยนสีนเข้าทางออกมาเข้ามาสั่นไปรอถามมันบดมาบดหน่อยหมอมีรถมาบดแล้วเอาขี แล้วก็มาเทเทลงใส่พืชบดแล้วก็มาเทลงใส่พืชเ <c oughs> ขาป้าเขาลงเ응งียบสัดนดีถามมาชมได้กิโลหนึ่งละงาาย่างไปกับหากิโลนะถามมาชมดี้นใหม่ประกำง,งาม ึสั้นี่ยต้นใหม่ก็เห็นกระหอกตัวหนึ่งกระหอกตัวน้นยมันอยู่ในผมมือน,นี้ว่ามันอากาศเดกอุ่นขึ้นน้อยน้อยมันบอกออกมากว่าส่วนน้ออากาศเย็นๆมันจะมา ยางอยู่เทิงหลังผู้และสามผชมทางเทิงหลังผู้จะนอนก็ลงไปหอดเห็นผู้ก็สิดทายให้เบิ่งนี่ก็เลยหาหน้าที่ก็ห้ยางตามทางไหมหัวห้ออกไปนอกทางหยาดง,งูเข้ามาเนาะปล่อยปล่อยระ้ววัวงงูเข้าไปในม่ ปรวังงูปบปไายระวังงูป้ายหาหากินเนี่ยป้ายระวังงูถามาสมระวังงูครับว่ามาัโตนะบมมาขุดเาคนขุดว โอคาเตะกระต่อซื่อนาะอบางครั้งกระตัวไมโรตัวคลิ่นบานเห่านานะอไมโรนั้นมาดุดยามคืนมันมามันออกมามันออกมาหากินยามคืนเนอากาศเริ่มต้นดีขึ้นนะ เคลือเครื่องกันมีเ้เี่ยคือบานห่อนนะี่เคลือเครื่องดอกไม้เรืองเลยมาถ่ายชมดอกเอืองโอ้ทรงัยตัวเมโรคุตนะนี่โตนี้มาดุดึกกินบอกอเมโร บางครั้งก็ไม่เห็ดเกิดฝนะนตกกับหนาวตัวไม่ร่วมมันขุด ทางลงผู้มันข่อยลงข่อยลงข่อยลงเสียงย่นบิดอยู่ท้งทางลงผู้จะถามเสีงตัวสา,าวแม็กออกมาแรนหลายเยอะไอ้จะนอ,อน,นก็ลงไปหอดลุมจะแนบเพ้นผู้ก่อน คงไผ่ท่านผู้ชมพอได้มายางมาเดินอยู่สันผู้เนี่ยสายสันผู้พอดอย่าสันผู้ mountain r สายสันผู้เนี่ยกับบ่ใกล้จากบ้านคุ่มบอลคอนเล่าอยู่คุ่มบ้านวัดภูเขาทองบ่ใกล้ประมาณประมาณเนี่ ห้าหกไม้ป่หรือประมาณนั่นแหละประมาณหกไม้เจ็ดไม้เนี่ยแหละบอกไก่ทางตัวนี้ปลาตัวนี้ก็เก็ดบนนั่งไปนั่ง,ง,งไปเมื่อยคอยไต่ลงถ้าหน่อยถ้าหน่อยให้ทำมาสม หยางลงหยางหยางลงติดๆเด้ถามซมหยางลงอยู่แม่เห็นสันผูกวะสันผูกอู้หูผู้ตัวนี้ครัหยางลงมามาแต่รูปผู้น้อยหทางลง ลงมามีทงดอกไม้เลยสามผส้มมีดอกไม้ยังเห็นดอกดอกเหลืองอยู่สามกิโลละ<ม>ลงมาหอดหอมผู้สุดลงมาหอดทองห้องน้ำก็มีน้ำไหลอยู่เลยสามผส้มมีน้ำอยู่ยังมีนม้ำไหลอยู่นี่นห้องน้ำหน่อย ห้องน้ำยังมีน้ำลงน้ำไหลลงไม่หวยไม่ห้องนล้วมันก็จะเป็นทงผู้ปเป็นทง, ại, ทงดอกไม้ท่านผู้ชมดอกไม้หม่วงดอกดอกหม่วงแบบนี้ดอกหม,ม่วงมีร้ายดอกหม่วงเต็มหมดมันแต่เรดูการมันอนอนเปลี่ยน มล่งมากใชเป็นงทงเดี๋ยวถ่ายดอกหม่องให้เบิ่งดอกหม่องซับดอกขาวดอกขาวมันหักย่ามสปริงยังดอกลาย ทองดอกหม,ม่องนี่แต่ดอกหม่องสุดที่ดอกข้าวี่ดอกข้าวก็เริ่มต้นเหนี่ยวเลยฮะมาบึงดอกหม,ม,ม่องงามผ่านสมพนมาหยยบกันเ้ยขยับทายหูเนาะ đi này nè xuất hiện luôn, lông thùng không? เดสอหมองว้าวคนมันยางกันไล่ต้นลอกร้อนี wow. ่ลอกเ้อนะต้นลอกล้อน้องหนามสายผสมไม่น yeah. ก Ng tháo dưỡng cái cây, cây. to vi vỡ đã mặc cắt mặc cắt lóc rau m động lóng mặc cắt mặc cắt cắt lóc rau mặc cắt mặc cắt mặc cắt mặc มอนกย่างอยู่ไกลๆตามส่วแล้วขาวพไว้แ๊บมันจอบกินปลามาดามเพิ่กลับมาเป็นยางว่ามามาดามเป็นแวมเอ็นแส่งใส่หอดใส่ฟอเซวาเลยแกลโอเคเอามากลับบัง นำไปทายอย่างเมือดลงไปน่ะโอ้มันเอาสีมาทาไ้มันโอ้มันใส่คลองขามันไปกัดหากิโลนะทามผสมออกมาต้นเล่าขเข้ามาตัดออก ครับคือพูละพูดตัวนั้นพู้บนลงมานะ่ะสันพูดหนั่ยนั่นนะ้อมอยู่ได้ดอกใหม่ถึกกินดอกหมอกนั้นไม่กิน้อมดีอยู่ระอไดอกเล่ากำลัง แกไปละดอกเหล่าขขาตัดมันลงมันกินหอมอยู่นะดอกใหมา่ <c oughs> เป็นดอกโมกมันเป็นหมาร์ก แชวกับแชวธรรมศาสตร์ธรรมส้มทางธรรมศาสตร์นี่มันหอมดอกไม้ไม่หอมดอกไม้เห็นอะไรหนึ่งตัวซีหม่องมาแต่ก็ต้องใช้หอมซีหม่องมันยากายมันมีกินนะมาดามเป็นยังเห็นยังมาดามนบอก có sạt đèn rồi nè đi yeah it's something in there it's something yeah it's something in there <sighs> uh. no. พูดห,ห,หน่อยนะ้อยขึ้นน้อยพูดหน่อยนขึ้นครับมาขึ้นแดดท้องใส่ทงุง สามกิโลแดดสองวว้าเห็นไหมเดดสองเน,นาะงานขึ้นในแถวบ้าทามาชมเลยงานขึ้นแนวการแน่ฮะางานขึ้นแนวการไหนน้อยหนึ่ง ยังนักแน่มันคอยไต่ขึ้นรับขึ้นเลยมันกระโปสั้นแห้งแต่มันไต่ขึ้นเลยเลยพอเคยยางในกระหไอยออกหืดแล้วตาโกนไปโดดแล้ว เขาเค็ดบอลผักบอลสห้เป็นระยะระยะ,ะ,ยะ,ะนะบนนางคนเขาการนั่งผักถอนไปบ่อยนั่งกินน้ำพรอนคอยไป,ปตอ่อเอาเขามาถ่ายโอมาถ่ายหูมาถ่ายหูพี่น้องเบียด มาถ่ายหูปเขาขึ้นหอดภูเขาเลยเขาบอกไปบ้านบางบอนอยู่ในเอเมริกาก็มีภูเขาเลยทา่านผู้ชมดีดีแต่ว่า,บ,าบ้านบาลาดีเทิงผู้ก็มีภูเขา ปีนขึ้นปีนขึ้นนะี่ผยังหนุ่มยังหน่อยแลนได้โอ้แงวการเนนะี่ยงามขึ้นนะีกนโตเโมโ,โ,ตโ,โลตัวงูได้ออกมา ว่าแต่คำนั้นก็ออกมาปั๊บเลยวไงไต่ะระดับขึ้นยังไม่ได้หมด,หมดจะมาห่อช่วงๆเลยเพืนบนนั่งให้นั่งทำแล้วไต่อยากนั่งไต่เมื่อยปีนขึ้นเส้นทางจะไปตามทรงในในยะ ไก่สะอาดชั้นผู้ล่ะทำมาส่งไา,าสะอาดดิได้ไใหม่มันหล่นลงมา,ามมย่ำคำเขาไั้ยังสัตว์มันก็จะออกมา ทำสิบบิดละพื้นหัวตั้งหลังผูดนะไปครับห้ากิโลนะให้มายึดพื้นอันนี้จะหน่อยยึดพื้นอยนะทุกคน หอดสันผู้ต้นไม้งานี่เห็นไหมคนมาปีนมันงานจนเจี่ยงเนะี่ยสามผสมงานนี่คนคือมานั่งถ่ายหูบได้เนะนี่ยนี่คนงานเขามานั่งถ่ายหูบแปลนยี่โมงหกโมงส,สี่สิบ พวกมึงซีบซีเริ่มต้นคำเลยได้บ้างเลยเก็เงินสิรับไปใหม่มันจะคำไหวเลยถามมาชม mẹo gặp nơi tóc và chàng biệt mẹo mẹo tân tay tree nhận hơi tân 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 มันทางเขาก็เอาขี ALLY ่ใหม่นะบดขี่ใหม่มาถิ่มใส่ถิ่มสะทางมันก็ยางหนุ่มดีแด้เอาขี่คนดอกนะใส่ไปมันยังบ่เปืือน mì ban hòn mặt kì hòn tùm. <laughs> tùm bạn tùm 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 tùng tùm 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 hên, để, mình hên <laughs> nhiều có họng nó đông máu nó mà hào mặc bốt ăn nát vậy kiếm nhám nào để mượn lịch trình xem học mà này ba này cái nhang ngào hả? hết quá, nó lúc thỉnh. มันฝนฝนตกมันเอาฝพุ้นมันจังเกิดเห็ดโคกเห็ด,ด้วยคุณผู้ชมเ็ดถึงให้จังเคยเห็นแม่เห็ดเพาะางั้นเคยเห็นคือ <c ười> พักกระโดน หอปดปลานหนักแฝกนะครับเขาปลูกปลาหนักแฝกหนัหแกแฝกนะหนักแฝกบ้านนอกนะเสียงเงี้ครับคุณผ้ชมกากาาาาาเสียงกาฮึาาา่ม เป็นผัวเลยอ๋อมาน้างทำมะส้มแดงหุงเลยแดงคักมันกลับมาหอดรถแต่ทำมะส้มคลิปนี้กับสปิทเพียงแค่นี้ละอะอะโอกาณาเจอกันไหม่ทำมะส้มโชคดีจงมีแกทานผสมทุกทานบายอาเดียว